สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมา วันนี้เราจะจัดส่งนะครับ เจ้า DC เจ็ดสิบ จี ปีห้าเก้าคันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ลงคลิปลงรูปไปเมื่อวานก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งรถกันนะครับ เดี๋ยวไปส่งรถกันครับ ก็คันนี้ปลายทางสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆ ก็ไม่ไกลมากก็จัดส่งให้ได้ครับแหมเตรียมพร้อมความเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าโอเคพอใจก็จบกันไปนะครับ ตามสภาพนะครับ นี่ฝั่งนี้ มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยครับ ก็ธรรมดาครับ รถมือสองนะครับ รถมือสองก็ถือว่ามีร่องรอยอายุการใช้งานบ้างนะครับ ลูกค้าขอตัวนี้มาก็ให้ใส่ให้ก็เรียบร้อยนะครับพ่นสีให้นะครับ ก็ประมาณนี้ไป เดี๋ยวเราไปส่งรถกัน เดี๋ยวเอาขึ้นเทรลเลอร์เลยครับ สายแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับ เราก็จะไปกับ วิโก้ตัวร้ายครับ สามพัน เครื่องสามพันเลยพี่น้อง ดี โฟร์ ดี โฟร์วิน วี เอ็น Turbo ก็ปลายทางรอรับได้เลยครับ ปลายทางรอรับได้เลย ลูกค้าถูกใจก็จ่ายจบก็จัดไปครับ รอรับหน้าบ้าน ไม่ไกลผมส่งให้ฟรีนะครับ เพราะว่าผมไม่มีรถสไลด์ <laughs> ผมมีแต่อันนี้ไปไกลแห้งไปเลยครับพี่น้อง ระยะร้อยสองร้อยโลนี่ก็สูสีครับพี่น้อง อันนี้ก็สุรินทร์ใกล้ๆกันครับ รอรับหน้าบ้านได้เลยครับผม ขอ ขอขอบคุณลูกค้ามากๆที่มาปิดให้นะครับ ก็ ไว้ใช้ก็ขอให้คำคำคูณๆนะครับ หาเงินได้เยอะๆนะครับ ถือว่าไปต่อกินกำไรต่อก็ขอให้โศกๆมันๆนะครับเด้อ ประมาณนี้ครับ รอรับหน้าบ้านได้เลยพี่น้อง รอรับหน้าบ้านได้เลยครับ ปีห้าเก้าคันงามนะครับ ก็ถ้าใครมีรถอยากขายอยากปิดงวดปิดไฟแนนซ์จบภาระนะครับ ก็สามารถโทรปรึกษาเราได้นะครับ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ เราก็สามารถ ช่วยท่านได้นะครับ <laughs> ราคาได้กันผมปิดให้นะครับ ปิดงวดปิดอะไรให้เลยนะครับเนาะ ใคร <coughs> สนใจอยากปลดภาระนะครับ หรือว่าไปต่อไม่ไหวนะครับ เหลือ ราคาผมพอไปต่อได้ก็ ผมจัดการให้นะครับ ที่สามารถโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ
เออเอาไว้อ่านก่อน
นี่ส่งเคอรี่ส่งพัสดุ ประมาณนี้ครับ ก็สายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าสายเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ